เมื่อวานนี้นะครับก็เราจะได้เห็นภาพที่สวยสดงดงามตระการตานะครับสำหรับงานพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินปี 2567 โดยขบวนพระยุหยาตราทางชลมารคที่กองทัพเรือครับได้จัดขบวนตามแบบโบราณราชประเพณีทุกประการ แล้วก็มีการตกแต่งอย่างสวยงามสมพระเกียรตินะครับงานพระราชพิธีนี้พสกนิกรชาวไทยเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นประเพณีที่สำคัญงดงามตระการตา
ครับ
แล้วก็ชาวต่างชาติก็ได้เห็นพระราชพิธีเมื่อวานนี้นะครับ ก็เราก็จะได้เห็นภาพกันตั้งแต่ในช่วง 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเมื่อวานนี้ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพระยุหยาตราทางชลมารค ณ วัดอรุณราชวรารามนะครับ ท่ามกลางพสกนิกรจากทั่วสารทิศแห่ เข้ารับเสด็จนะครับอย่างเนืองแน่นทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและร่วมชมขบวนเรือพระราชพิธีที่สง่างามสมพระเกียรติด้วยความปลาบปลื้มใจนะครับในมรดกวัฒนธรรมของชาติ
ครับ
รวมถึงพร้อมใจกันถวายพระพร เปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตั้งแต่ช่วงเช้าตีสี่ฮะคุณ
ครับ
ณัฐพงษ์ฮะและท่านผู้ฟังครับเมื่อวานนี้ตั้งแต่ตีสี่ครับมีพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยจากทั่วสารทิศนะฮะ
ครับ ครับ
จับจองที่นั่ง
อืม
ที่ทางกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจัดที่นั่งเอาไว้ 14 จุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณธนาคารแห่งประเทศไทยใต้สะพานพระราม
ครับ
8 สวนสันติชัยปราการและพื้นที่อื่นๆนะครับบอกว่าโอ้โหตีสี่เริ่มต้นกันแล้ว แล้วก็
ครับ
เนืองแน่นในช่วงใกล้ๆเวลานะครับแล้วก็หลายท่านเนี่ยก็เข้ามาเฝ้าชมความงดงามและความยิ่งใหญ่แห่งขบวนเรือพระยุหยาตราทางชลมารคเป็นที่ภาคภูมิใจมรดกทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ของไทยนะครับก็ไปสัมภาษณ์ประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จจุดรับเสด็จที่อัฒจันทร์อุทยานสถานพิมุขนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชปรากฏว่าโอ้โหพี่น้องประชาชนบอกว่ามาตั้งแต่ตีสี่เพื่อหวังจะได้ที่นั่งที่ดีที่สุด
อืม ครับ อืม
วิวดีที่สุดนะครับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นบุญตามากที่ได้มาเห็นของจริง
ครับ
และอยากจะถวายพระพรในหลวงแล้วก็พระราชินีนะครับคุณยายท่านหนึ่งนะครับผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์
ครับ
คุณยายลำดวนเพชรอาวุธอายุ 92 ปีฮะ
อืม
92 ปีมาจากอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับนั่งรถเข็นวีลแชร์
ครับ
มาพร้อมลูกสาวเลยนะครับก็ระบุว่าได้ติดตามเฝ้ารับเสด็จอยู่หน้าทีวีมาโดยตลอดครั้งนี้บอกกับลูกสาวว่าอยากจะขอมาดูขบวนพระยุหยาตราทางชลมารคของจริงด้วยตาตนเองสักครั้งและขอให้ในหลวงทรงพระเจริญและอยากบอกพระองค์ว่ารักมากจึงได้มาเฝ้ารับเสด็จถึงที่นี่ครับ
ครับก็เป็นพิธีที่ต้องบอกว่าสมพระเกียรติแล้วก็สวยสดงดงามมากๆนะครับเมื่อวานนี้บรรยากาศก็ ฟ้าฝนเป็นใจด้วยนะครับ
ครับ
ภาพที่ออกมาเนี่ยคือเป็นประวัติศาสตร์ของทางชาติไทยของเราเลยนะครับท่านใดนะครับที่อยากจะชมภาพบรรยากาศนะครับพระราชพิธีเมื่อวานนี้นะครับก็เข้าไปดูได้ที่เพจ กรมประชาสัมพันธ์แล้วก็มีภาพบรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับที่ทางผ่านทางเพจ
ครับ อืม
NBT World ครับ
ครับแล้วก็ต่อมาภายหลังเสร็จพระราชพิธีนะครับกองทัพเรือก็แจ้งหนังสือขอบคุณไปยังกำลังพลที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพระยุหยาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหารนะครับเมื่อวานนี้ครับบอกว่าบัดนี้การปฏิบัติหน้าที่ได้เสร็จสิ้นลงแล้วด้วยความเรียบร้อยสง่างามและสมพระเกียรติทั้งมีพระราชดำรัสกับผู้บัญชาการทหารเรือว่า
ครับ
สวยงามมากสวยงาม
ครับ
จึงขอขอบคุณกำลังพลทุกนายที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่การวางแผนการเตรียมการการซักซ้อมและสนับสนุนสิ่งต่างๆจนถึงการปฏิบัติหน้าที่จริงทำให้ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นที่ชื่นชมของประชาชนอันจะสร้างชื่อเสียงและภาพลักษณ์ให้แก่ประเทศชาติและกองทัพเรือครับ
ครับ